สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็วันนี้เรามาพบกันต่อในช่วงเย็นนะครับกับเย็นวันนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อของ Toyota Altis นะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วปี สองพันสิบเจ็ด ล้อตัว Minor Change นะครับล้อตัวนี้โทนของล้อจะเป็นสีโทนออกเข้มๆหน้าเงานะครับเป็นล้อขอบ สิบหก ลายนะครับมันจะเป็นลายเดียวกันนะครับ กับตัวปี สองพันสิบสี่ นะครับต่างกันแค่สีโทนในและฝาสีดำ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้จากค่ายโตโยต้าผลิตมาเพื่อใส่รถ Toyota Altis ขายรถตรงรุ่น นะครับสเปคลูน็อตห้ารูหนึ่งร้อย นะครับคุณเลยไม่เคยเห็นล้อตัวนี้อยู่บนรถแคมรี่นะครับเพราะมันใส่กันไม่ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นขอบสิบหก กว้างหกนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบเก้านะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบเก้านะ นะครับสวยงาม นะครับชัดเจนนะครับล้อตัวนี้นะ ล้อชุดนี้นะครับลูกค้าที่ใช้รถออติสประมาณปีหนึ่งสองชอบหาไปใส่เพราะมันสวย นะครับในรถ gen นั้นปีหนึ่งสองนี่ล้อยังไม่เป็นหน้าเงามันจะเป็นห้าก้านกับก้านคู่ที่เป็นล้อสีบอล นะครับถ้าคุณอยากได้ล้อหน้าเงาคุณต้องใส่ล้อของรถตัวปีหนึ่งสี่ขึ้นไป นะครับก็จะมี นะครับสนใจทักมาได้นะ ยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ